ศรีสะเกษเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา จับกุมมอดไม้ชาวกัมพูชา สี่ คน ลักลอบตัดไม้ในเขตไทย ป่าพรานลวดสลิง ที่เขตรักษาเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมมอดไม้ชาวกัมพูชาได้ สี่ คน ลักลอบข้ามแดนตัดไม้ชิงชัน เพื่อแปรรูปนำไปส่งให้นายทุนพร้อมของกลางไม้ชิงชันแปรรูป นายสาธิต พันธุมาศ หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาได้เปิดเผยว่า เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมาได้นำชุดเฉพาะกิจร่วมกับศูนย์พิทักษ์ป่าที่ สาม ออกลาดตระเวนบริเวณป่าพรานลวดสลิง ทิศตะวันตกฐานพิทักษ์ป่าทะนำเจน ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ซ้อนทับเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าฝั่งขวาห้วยศาลา ท้องที่ตำบลดงรัก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร เพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดในพื้นที่รับผิดชอบ ขณะที่ลาดตระเวนพบกลุ่มคนกำลังลักลอบตัดไม้ชิงชัน เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการปิดล้อมและเข้าควบคุมตัว สามารถจับกุมตัวได้ สี่ ราย คือ หนึ่ง นายโพธฮอน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สอง นายงอนงาว อายุ สิบเก้า ปี สาม นายมอนโมง อายุ สิบห้า ปี และ สี่ นายเอมเบง อายุ สิบห้า ปี พร้อมตรวจยึดของกลางเป็นไม้ชิงชันแปรรูปสามเหลี่ยม ปริมาตร ศูนย์จุดสองศูนย์หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร ขวานจำนวนหนึ่งเล่ม หัวไฟฉายคาดศีรษะจำนวนสองอัน กระสอบปุ๋ยแบบสะพายหลังจำนวนหนึ่งถุง จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาว่ากระทำผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ป่าสงวนแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา ห้าสิบสาม ห้าสิบห้า จากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางไปส่งมอบให้พนักงานสอบสวน สภ.ภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News24 ประโยชน์อุดมเดช ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน